สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้ด่างอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะป้าทิโท คุณตาวิถีไทย อะไรคือไม้ด่างเนาะเช้าเช้าวันนี้นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยเข้าไป search เบิ่งอยู่ใน Google เนาะอืม เอาภาพนี่แหละถ่ายภาพลงไปแล้วก็บอกว่าอ่าค้นหาด้วยรูปภาพคุณตาวิถีไทยก็เลยถ่ายฟึบลงไปนะ แล้วก็ปรากฏชื่อว่านี่คือมะยมด่างแคระ อ้าวป้าทิโท ต้นมะยมนี่เป็นต้นไม้ที่มีคนนิยมชมชอบ และกับเวลาที่ปลูกไว้ในเฮือนในซานปลูกไว้หน้าบ้านนี่ก็สิมีคนนิยมชื่นชมเอออันนี้โบราณโบราณเพิ่นว่าไว้นะ คุณตาวิถีไทยก็บอกต่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นว่า <laughs> เออมันแม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮือนใดที่มีต้นมะยมหรือหมากยมนี่อ่าไว้ในเฮือนในซาน คนกะสินิยมชมชอบชื่นชมโอ้ คักเนาะเจ้านี่ โมเจ้าคือป้าสุดยอดแท้เยี่ยมเยี่ยมเพิ่นว่าเออจักเฮ็ดหยังเยี่ยมยอดไว้ก่อน <laughs> เออ คนหักคนแพง คนมีเสน่ห์ เว้าเจรจาหยังกับประสบผลสำเร็จถ้าคนนิยมชมชอบแม่นบ่เออ ถ้าหากบ่คนบ่นิยมชมชอบนี่เว้าหยังมาคนก็บ่อยากเชื่อเออโอ้บ่เชื่อมันดอกบักอันนี้อีอันนี้เพราะว่า <laughs> แต่ถ้าลองคนนิยมหนูเอ้ยให้ไปซอยนั่นซอยนี่นี่โอ้ ไปไปเจ้าส่วนนี่ค่อยไปโลดไปเฮ็ดบุญไปทำงานเออไป ติดต่อนั่นนี่นี่นั่นอืมส่วนไปงานจิตอาสานี่เจ้ามาเว้าเจ้ามาอย่างนี่มันคือเออมาซักมาชวนไปน้ำกันเออเจ้ามันเป็นคนที่แบบได้รับความนิยมชมชอบได้รับความนับถือจากชุมชนจากหมู่บ้านลง เทื่อหน้านี่ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านลงกำนันเออลงสทลงอบต ลงเทศบาลนี่นี่ได้ได้เจ้านี่คนนิยมชมชอบเจ้าเออแม่นว่าบ่ได้อ่า ซื้อสิทธิ์ขายเสียงคนก็สิเอาเจ้าบ่ซั่นคนมักนี่คนนิยมชมชอบ <coughs> ปลูกกกหมักยมไว้หน้าเฮือนเต็มนะ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพิ่นว่า <laughs> เออ อันนี้ ต้น มะยมด่างแคระเป็นพันธุ์บอนไซท่านผู้ชมเลยโอ้งามงามคุณตาวิถีไทยนี่เล่นแต่ไม้ด่างเนาะเพิ่นว่ามีก็ไม้บ่ด่างก็มีเป็นไม้มงคลแบบนี้ นี่นี่นี่เป็นต้นเศรษฐีเรือนแก้วนี่เห็นบอกที่กำลังได้รับความนิยมชมชอบอยู่ตอนนี้เศรษฐีเรือนแก้วนะ หรือหลายๆอย่างคราแววมยุรา หรือล้นอ่าล้นเมเปอร์นี่นี่เปเปอร์อะไรนี่นี่อ่าโรเมียนี่ อ่าคลาแตงโมเห็นบอก อืมเทียนหยดหรือจะเป็นพวกบอนสีราชินีแห่งใบไม้ต่างๆนี่ก็มีนะแต่มื้อนี้เอาต้น มะยมด่างแคระนี่มารีวิวเพราะว่ามันเป็นไม้ด่าง แล้วยิ่งเป็นไม้ด่างที่เป็นต้นมะยมแล้ว คนนิยมชมชอบนักแลนี่นี่คุณตาวิถีไทยเอาจ้อเข้าไปใกล้ๆเบิ่งหนูเพิ่นว่าอืม ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นมะยมด่างแคระนี่ถ้าเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณด้านหน้าของป้ายทางเข้าโรงแรมนี่มันสิงามเพิ่นว่ามันจะเป็นอัตลักษณ์ของโรงแรมของผม คนที่มาพักที่โรงแรมคนที่สิเดินทางเข้าไปภายในโรงแรมนี่สิเห็นต้นมะยมด่างแคระอันนี้ก่อนนะป้าโรงแรมอันนี้คือเป็นตะแพงแท้ น่านิยมชมชอบเพราะนี่คือต้นอ่ามะยมมาสั่นมะยมด่างแคระพร้อม เข้าไปทางในบังหนู พอเข้าไปด้านใน ในสวนต้นไม้มงคลของโรงแรมเนี่ย ผู้จัดการเอาไปปลูกไว้ในกระถางนะในกระถางที่มันเป็นต้นบอนไซอะไรต่างๆนี่เออบัดนี้อ่าลูกค้าหรือว่าแขกที่มาพักที่โรงแรมเพิ่นก็บอกว่า ผู้จัดการ ต้นอะไรหรือที่อยู่ด้านในสวนนั่นน่ะยืนตระหง่านอยู่ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่สวยจังเลยมันเป็นต้นบอนไซใช่ไหมต้นบอนไซอะไรเหรอทำไมเป็นไม้ด่างแบบนี้มานี่คือต้นมะยมด่างแคระครับท่านประธาน ป่าที่ทู ต้นมะยมด่างยังธรรมดานะเป็นต้นมะยมด่างกับพันแคระอีกต่างหากอืมพันบอนไซว่าง่ายๆไปเหมาะที่จะปลูกใส่กระถางมังกรเล็กๆนะ เสริมสิริมงคล เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเหมือนกับต้นต้นมะยมอืม ทางโรงแรมมีจำหน่ายหรือเปล่าท่านว่าซั่น อ่าโอ้ ทางโรงแรมนี่บ่มีขายครับ แต่ทางโรงแรมของเรานี่ อ่ามีสำหรับแจกให้กับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรม มาจัดกิจกรรมที่โรงแรมนี่ที่มีให้กระเช้าต้นมะยมด่างแคระอันนี้คนละหนึ่งกระเช้า เป็นการขอบคุณและก็ตอบแทนน้ำใจดีของคุณลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมเพราะลูกค้าทุกคนที่มาพักนี่ถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณว่า เอาสิ่งดีๆมอบให้กับผู้มีพระคุณนี่ถือว่าคุ้มค่า เออเหมาะสมอย่างยิ่งเหมาะสมอย่างยิ่งนะ <laughs> เออ ขอบคุณ ทางโรงแรมของท่านอย่างมาก เพราะว่าตั้งแต่เกิดมานี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นมะยมด่างพันแคระ พันบอนไซนี้เห็นแต่มะยมต้นสูงๆที่มีลูกกินเปรี้ยวๆหวานๆก็มี มีรสฝาดรสหวานอันนั้นมีอ่ากิน แต่ต้นมะยมบอนไซแคระนี่ ผมบอกตรงๆเลยว่าเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตเพิ่นว่าโอ้ แม่นอีหลีบอกเพิ่นว่า ท่านผู้จัดการก็บอกว่าผมก็เพิ่งได้มาครับว่าซั่นผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนี่แหละนี่แหละ <laughs> เออมะยมด่างพันแคระบอนไซนะอืมบัดนี้ ผู้จัดการโรงแรมนี่บ่แม่นสิมอบ กระเช้าของชำร่วย อย่างเดียว คือเพิ่นมีแผนประชาสัมพันธ์ที่สิเอากระเช้าต้นไม้มงคลนี่ไปอยู่ใส่นี่ป้ายชื่อโรงแรมของเพิ่นก็สิอยู่ตรงนั้นนะป้ายชื่อโรงแรมติดไปด้วย เวลาที่เพิ่นเอาไปไว้ในอ่าโต๊ะ ห้องทำงานหรืออาจจะเป็นโชว์รูมหรือเป็นหยังนี่หรือในห้องรับแขกเนาะในโซฟาเป็นหยังใส่กระถางงาม ต้นมะยมด่างแคะ นี้ท่านได้แต่ใดมาวันสันผู้ถามได้ นี่ไงผมไปพักที่โรงแรมจึงได้ โรงแรมไหนหนาวานบอกนี่ไงโรงแรมนี่ไงว่าสั้นนี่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 เออ ฮิปเฝ้าไปได้เดี๋ยวสิเบิดโปรโมชั่นก่อนนะอืม บัดนี้นายห้างทอง เพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นมะยมด่างพันแคระนี่พันบอนไซนี่ ถ้าผมได้ไปผมสิเอาไปปลูกไว้ที่กระถางมังกร ตรงบริเวณด้านหน้าเขาเป็นไม้พุ่ม นกคุยกันทั้งเทิงผู้ท่านผู้ชมเออเพิ่นมาร้องเพลงจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กให้คุณตาวิถีไทยนะเออบ่เป็นหยังเหล่าบรรดาเหล่าสกุณาคุณตาวิถีไทย มารีวิวงานแล้วพวกเรามาร้องเพลง ประสานเสียงนะ ให้กับคุณตาเถอะว่าซั่น ถ้าเอาเป็นเพลงของใน Google เป็นอย่างมานี่อ่าประกอบไปเว้าไปนี่มันสิผิดกฎของ YouTube เนาะอ่า YouTube ก็สิตัดเฮาออกจาก อันนั้นได้อ่าจากการทำรายได้อะไรลงได้อยู่ อ่าเพลงแต่มันผิดผิดกฎนะเพราะฉะนั้นคุณตาก็เลยบ่เอาเพลงเลย พูดแบบสดๆนะและก็มีเสียงนกเสียงรถผ่านไปผ่านมาแบบธรรมชาติเฮานี่แหละนะ <laughs> บ่ต้องปรุงแต่งอืม โอ้ ผมน่ะเอามาปลูกไว้เพื่อเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ลูกค้าด้วย คุณตาวิถีไทย บอกอืม ลูกค้าคือผู้มีพระคุณ เพิ่นน่ะ มาซื้อทอง มาขายทองมาแลกเปลี่ยนทองอืม เพราะฉะนั้นแล้วนี่เฮาหาอะไรที่มันเป็นสิ่งสวยๆงามๆ ตอบแทนเพิ่น เป็นสิ่งที่สวยงามมากเออแล้วเพิ่นก็สิคิดฮอดเฮา อันนี้คือในห้างทองเพิ่นเว้านะอืม เวลา ที่เฮาอ่าเอาต้นไม้อันนี้มอบให้ เพิ่นก็สิบอกว่าโอ้ ห้างทองของท่านนี่เออคือดีแท้ เออบ่ขาดทุนบ่เพิ่นว่าบ่ขาดทุนบ่ขาดทุนนะบ่ขาดทุนอืม <laughs> เออ บัดนี้ เวลาที่กระเช้าต้นไม้มงคลอันนี้ไปอยู่ไส ป้าย ร้านห้างทองเออห้างทองนี่
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
ก็สิไปอยู่หั่นนะเออก็สิไปอยู่หั่นเพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นติดป้ายชื่อไว้เลยเด้นี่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 เออ ต้นมะยมด่างพันแคระนี้ ท่านได้แต่ใดมาถามอีกได้คนไปซื้อทองก็ดีอ้าวก็ไปซื้อทองสิถึงได้ร้านทองไหลหนาวันบอกนี่ไงนี่ไงป้ายชื่อห้างทองนี่เออแล้วในห้างทองเพิ่นยังบอกว่า สามารถที่จะจองได้นะคือสิไปซื้อทองนี่ โทรไปจองเลยว่าอยากได้ต้นหยังเศรษฐีเรือนแก้วไหมหรือต้นมะยมด่างพันแคระนี่ไหมอ่าหรือจะเป็นเปเปอร์โรเมียไหมอืมหรือจะเป็นต้น นี่ คล้าหางนกยูงคล้าแตงโมไหมอืม โทรไปสั่งจองได้เพิ่นว่าโอ้คือคักแท้ห้างทองอันนี้อยู่ใสคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า
ให้ทราบโดยทั่วกัน
<laughs> เออ
ผู้ให้การประชาสัมพันธ์
บัดนี้
ดุสิต
อ่า คุณครู เพิ่นบอกว่าในชั่วโมงศิลปะเนาะ นักเรียน หยิบเอากระดาษดินสอขึ้นมา วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดและก็ระบายสีต้นมะยมด่างพันแคระนะพันบอนไซนี่เออเอากระดาษขึ้นมาวิถีไทยก็เรียนห้องนี้สมัยเด็กน้อยนะสมัยเด็กน้อยนี่เออเรียนอยู่ห้องนี้คือการเพิ่นบอกว่าโอ้ อืม อาจารย์ ต้นอันนี้คืองามแท้เพิ่นว่าเออถ้าผมจะใช้ต้นไม้อันนี้นี่มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายจะได้ไหมครับคุณครูครับ คุณครูบอกว่าได้วิถีไทย เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ คนที่ กลับขึ้นมาจากกรุงเทพมหานครหนีภัยโควิดนะบางโรงงานปิดตัวปิดตัวลงอ่าเพราะว่าขาดทุนสินค้าขายบ่ออกเนื่องจากสถานการณ์โควิด บางบริษัทต้องลดพนักงาน อ่าก็ต้องย้ายเอาครอบครัวนี่ออกมากลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองมาเปิดร้านขายต้นไม้ขายทางออนไลน์นี่วิถีไทยดีมากที่เธอคิดได้นะ โดยเฉพาะต้นมะยม ด่างพันแคระนี่หรือพันบอนไซนี่ เป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามเป็นต้นไม้มงคลอืมคนก็ต้องหาเลาะหาซื้ออยู่แล้วล่ะเออได้ได้ คุณครูชื่นชมเธอแล้วก็สนับสนุนนะเดี๋ยวถ้าหากว่าเธอปลูกวันไหนแล้ว ครูจะไปอุดหนุนเธอนะวิถีไทยนะครับขอบคุณมากครับครูว่าซั่นอ่า ในระดับมหาลัย อาจารย์เนาะ ภาคเสาร์อาทิตย์นี่สิมีเฮียนอยู่ห้องหนึ่งหรือสองห้องหรือสามห้องก็แล้วแต่ละอาจารย์นี่ก็เป็นอาจารย์ที่เรียนภาคที่สอนภาคปกตินี่แหละมาสอนภาคเสาร์อาทิตย์เขาเรียกเขาเรียกว่ากสบปหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าแต่ละรุ่นอะไรเขาจะพูดไปเนาะอืมวิถีไทยก็เรียนห้องนี้อีกได้บาดนี้เออคือลงไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยแล้วรับจ้างรับบ่ายนะเออเป็นกรรมกรกรรมกรทั่วไปตามโรงงาน บัดนี้พอครบอายุ ยี่สิบเอ็ดปีคัดเลือกทหารก็เลยกลับขึ้นมาคัดเลือกทหารบัดนี้บ่ติดบัดนี้ความสูงบ่ได้นะความสูงเขาเอาหนึ่งร้อยหกสิบ วิถีไทยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองอ้าวดีหนึ่งประเภทสองว่ะ <laughs> จริงๆแล้วในปีนั้นน่ะมีชายฉกรรจ์นี่ที่ ได้ อ่าคือมาสมัครเป็นทหารหลายไว้เถอะไปเอ่อคนที่จับใบดำใบแดงนี่กะบ่หลายเพิ่นเอาบ่หลายเอาตามเอาตามจำนวนคือพันหนึ่งนี่กองพันพันหนึ่งนี่อ่ามีสมัครอยู่แล้วเก้าร้อยคนแบบนี้ก็คนที่สิมาจับใบดำใบแดงก็สิอยู่วังร้อยคนนี่แหละนะอ่าให้มันครบพันว่าง่ายๆไปเออ บาทนี้ วิถีไทย สมัครเอ่อคือคือ คัดเลือกทหารบ่ติดล่ะเขาบ่เอาไว้ง่ายไปความสูงบ่ได้จับบ่ได้จับฮอดใบดำใบแดง <laughs> มาเรียนกศนนะ เรียนกศนจบมหนึ่งมสามมสี่ถึงมหกสองภาคไหนเขาเรียกว่ามต้นกับมปลายนะเอาวิชาอาชีพ ที่แบบพิมพ์ดีดแน่ไปเรียนวิชาเป็นชั่วโมงหรือว่ามปลายก็เอาวิชาเกี่ยวกับการไป ไปฝึกไปเรียนนะเกี่ยวกับ อ่า ช่างเครื่องยนต์เล็กอืมสมัยนั้น นะแล้วก็เอาไอ้ ชั่วโมงนะมา อ่าเทียบโอนนะมันก็สิได้จบไว้คุณครูว่าแล้วก็มาพบกลุ่มทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วหลังจากจบแล้วไปเรียน ภาคมหาลัยบัดนี้บัณฑิตศึกษาได้แต่ว่าก็ไปเรียนอ่าเกี่ยวกับ สอภิเษกคือกรณีอ่าสมทบไว้ง่ายๆไปเอ่อกสบปนั่นแหละเอ่อเสาร์อาทิตย์ว่าง่ายๆไปอืม ชั่วโมงพฤกษศาสตร์ ในมหาลัยกับบรรจุวิชาเข้าไป ในเกี่ยวกับการ ต้นไม้ใบหญ้าเนาะเอามาศึกษาวิเคราะห์วิจัยบัดนี้ก็เลยบอกว่า นิสิตนักศึกษา สัปดาห์หน้า ครูอาจารย์จะให้พวกเธอรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นมะยมด่างแคระอันนี้หรือพันธุ์บอนไซนี่เป็นรูปเล่มไว้นะเป็นรูปเล่มไว้ แต่พวกเธอไปหาข้อมูลมานะหาข้อมูลมา ได้มาจากไหน อ้างอิงมาจากไสเอาข้อมูลอันนั้นมาพร้อมนะ สมมุติว่าได้มาจากหนังสือเล่มนี้ที่มีนักวิชาการเขียนไว้มะยมด่างพันแคระมีประวัติความเป็นมาอย่างนี้ อ่าถิ่นกำเนิดอย่างนี้ ลักษณะนิสัยแบบนี้การเพาะปลูกการอะไรเนี่ยอย่างนี้นี่การค้าขายเนี่ย เออ เอามาให้เบิด และกับเวลาที่เอาไปขายนี่ขายต้นเท่าใดวิธีการแพ็กเกจเอามาให้ละเอียดเลยนะเอามาให้ละเอียดเลย มันก็สิเป็นประโยชน์สำหรับนิสิตนักศึกษาพ่อค้าประชาชนหรือหรือใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นมะยมด่างคันแคะ หรือพันธุ์บอนไซนี้เอาไปศึกษาเอาไปค้นคว้าเอาไปหาข้อมูลเอาไปเพาะปลูกขยายพันธุ์ได้หมดนะ อาจารย์เพิ่นบอกว่าโอ้ แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นข้อมูลเป็นเล่มไว้ก็จริง เอาไปเก็บไว้ห้องสมุดก็ตามแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด เอาจังซี่ซะ ให้พวกเธอน่ะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาสร้าง YouTube ขึ้นมาสร้าง Facebook ขึ้นมา Instagram TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการคลิกข้อมูลลงไปในอินเทอร์เน็ตนี่อ่าแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมากลุ่มแอดมินของแต่ละโปรแกรมแอดมิน YouTube แอดมิน Instagram แอดมินเพจแอดมินเว็บไซต์แอดมิน Facebook นะ แล้วก็เวลาที่มีคน แท็กเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามา บอกว่าอยากได้ข้อมูลอันนี้เพิ่มเติมถ้าเราทราบเราก็คลิกข้อมูลตอบเข้าไปแต่ถ้าหากว่าเรายังไม่ทราบนะเราก็เอาไปตอบไปวันหลังไปหาข้อมูลก่อนนะแล้วค่อยมาตอบอืมถ้ามีคนคลิกข้อมูลเข้ามาบอกว่าอยากได้ค่ะอยากได้ครับ ขายเท่าไหร่เนาะนี่นี่เนาะ เข้าไปเลย เพราะว่าเราจะได้มี รายได้ในการเรียนการอันนี้ของเราด้วยเพิ่นมาอาจารย์โอ้ขอบคุณมากอาจารย์สำหรับข้อมูลที่เอาลงในเว็บไซต์ต่างๆบ่จำเป็นต้องไปดูในห้องสมุดแล้วบัดนี้เพราะว่าในห้องสมุดนี่แม่นอยู่ดอกอาจจะมีมาตรการป้องกันเว้นระยะห่างทางสังคม <coughs> สวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลวัดอุณหภูมิก่อนเข้าทุกคนก็จริงแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าไอ้เชื้อโควิด เชื้อเอเลี่ยนโควิดนี่มันฝังตัวอยู่ในแต่ละคนนี่มันเออ นานถึง สิบสี่ สิบห้า วันพู้กว่ามันสิแสดงอาการออกมาอ่า คนที่ได้รับเชื้อเข้าไปนี่อาจจะไปไอไปจามรถใส่สมุดหนังสือที่เราจะหยิบอ่านนะโอ้บอกว่าอาจารย์ว่าเอาเออเออเอาไปนี่เลยละขอบคุณมากขอบคุณมาก อาจารย์ที่เห็นเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่า คุณตาวิถีไทย ต้นมะยมด่างพันแคระพันบอนไซนี้นะ อ่า ผมบ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลผมว่า ก็เป็นมงคลอยู่แล้วโดยอัตลักษณ์ของเขาปลูกไว้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเห็นไหมเหมือนกับชื่อต้นมะยมเอ่อใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครก็อยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ เออ แต่คุณตาเวลาที่เว้าเกี่ยวกับเรื่องข้อความเชื่อต่างๆนี่ ต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเด้อคุณตาวิถีไทยต้องเว้าแบบนี้ครับ คุณตาวิถีไทยก็สิเว้าแบบนี้แหละ <laughs> ขอบคุณอาจารย์มากๆว่า แต่ถ้าหากว่าอาจารย์เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเนาะไปเข้าพิธีเจ็ดวันเจ็ดคืนบริกรรมคาถาตามที่ได้ร่ำเรียนมากับอาจารย์ครูบาอาจารย์เวลาที่ได้มาเป็นส่วนของวัตถุมงคลแล้วนี่เอาไว้พกติดตัวแล้วนี่เอ่อเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาเออเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วนี่ คนที่ได้วัตถุมงคลไป จะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมกตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจตามที่ความเชื่อของตัวเองวัตถุมงคลนี้ก็จะสิมีฤทธานุภาพเพิ่นว่าโอ้เอออาจารย์ขอบคุณมากขอบคุณมาก วิถีไทย กะสิเว้าแบบนี้ล่ะอืม ใครที่ได้ต้นไม้ไปก็ต้องเป็นคนดีปลูกไว้ในเฮือนในซาน <laughs> เออ บัดนี้ นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นผัดเป็นเสี่ยวเฮยกันเนาะโอ้ในห้างทอง เช้านี้นี่ไปหาทานอาหารที่อาหารร้านอาหารตามสั่งของคุณยายเนาะเออไปไปไปเพิ่นว่าอืมพอไปก็สวัสดีครับยายเป็นได้ใดเนาะเออตินตินสวัสดีอ่ะตินตินสวัสดีอ่ะคุณน้าทั้งสองบัดนี้ก็เลยบอกว่า วันนี้ ผมเห็นคุณตาวิถีไทย รีวิวต้นมะยมด่าง แคระพันแคระนะโหคักขนาดยายเอ่ยคักขนาดเออยายมีหรือเปล่า พวกเธอไปนั่งรอที่โต๊ะม้าหินเลย รับประทานอาหารเสร็จแล้วค่อยว่ากันคุณยายว่าเราอำอำไว้ได้นะอำไว้ กับข้าวเหมือนเดิมของคุณอ่าในห้างทองนี่กับเพรารวมไข่ดาวแซ่บๆคือเก่านะกินยำใดก็แซ่บ กับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการนี่ก็คือข้าวผัดไข่ดาวนี่ก็สิมีพวกไอ อ่าต้นหอมสองสามต้นเนาะมีมะนาวบีบแล้วก็มีอ่ามักแตงแตงกวาเย็นๆนะเป็นชิ้นฝาน ยายลักสิแถมน้ำซุปให้พร้อมนะแถมน้ำซุปให้ <laughs> กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วนะ อ่ายายเราก็ยกเอาต้นไอ้นี่นี่ มะยมด่างพันแคระนี่เข้ามาให้นะแล้วก็บอกว่ามาดูสิ นี่เป็นต้นเดียวกันกับที่คุณตาวิถีไทยรีวิวหรือเปล่าเธอดูสิอืมเธอทั้งสองดูหน่อยอืม พอเบิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วป้ายายเอ้ย มันงาม งามกว่าฮอดของคุณตาวิถีไทยอีกอย่าเว้าแหงหลายเราสิได้ยินเพิ่นว่า <laughs> หาว่าต้นไม้ของเราบ่งามเออบ่เป็นหยังดอกคุณตาวิถีไทยน่ะคนไทยเดียวเพิ่นว่า <laughs> เออเออเออ แล้วเราก็มีแค่ต้นเดียวอืมเรามีบ่หลายดอกเวลาที่มีคนแท็กเข้าไปเวลาที่มีคนคอมเมนต์เข้าไปคุณตาวิถีไทยอยากได้ต้นนี้ขายเท่าไหร่คะเราก็สิตอบว่าเพิ่งมีแค่ต้นเดียวครับยังไม่ได้ขยายออกครับเห็นบอกอ่าเพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง <laughs> ปานตาเห็นเนาะคุณยายเนาะ <laughs> มีอยู่ต้นเดียวอีหลี และก็เพิ่งเป็นสมาชิกใหม่ด้วยนะนี่เนี่ยนะเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านคุณตาวิถีไทยด้วยต้นมะโดมะยมด่างพันแคระพันบอนไซนี่เออเพิ่งได้มาเป็นสมาชิกใหม่และก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกด้วยนี่นี่เห็นบอกอืมอืมครั้งแรกในชีวิตนะอ่าก็เลยเอามารีวิวให้ พอกินข้าวน้ำซ้ำป่าเสร็จแล้วก็พาเดียวเอาต้นไม้กลับบ้านนะ happy ending สุผู้สุคนอ่า บัดนี้ คุณตาวิถีไทยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย นะตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่บางคนตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ปีแรกนะที่มาติดตามอ่าคอมเมนต์ให้คุณตาวิถีไทยกดไลค์กดแชร์เออกดไลค์กดติดตามนะอ่ากดถูกนั่นนะกดนี่นี่กดยกโป้ให้เนี่ยนะเออแล้วกับบางคนก็มาคอมเมนต์ให้ทุกครั้งสวัสดีคุณตาต้นไม้สวยจังเลยค่ะต้นไม้อร่อย <laughs> อร่อยนะกับข้าวเนาะคุณตาสิเฮ็ดกับข้าวตัวแรงๆแรงๆซื้อกับข้าวมาก็เป็นวิถีชีวิตของชาวเฮานี่แหละนะเออเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซ้ำปลาอันใดที่เฮาเฮ็ดกับข้าวตัวแรงๆเฮาก็มาตั้งกล้องใส่แล้วก็เฮ็ด เอ่อขบวนการใดพ่อถ่ายไว้ก็ถ่ายแล้วก็มาต่อนะตัดต่อกันบางคนก็โอ้เป็นตาแซ่บเนาะคุณตาวิถีไทยน่าอร่อยจังเลยอ่ะขอจักถ้วยจักจานในเด้อนี่ก็โอ้ทักทายเป็นพี่น้องกันเนาะท่านผู้ชมเออขอขอบคุณ ที่ให้กำลังใจมาตลอดนะและก็ คุณตาวิถีไทยก็สิเข้าไป กดนะ ติดว่าถ้าว่าติดตามนี่บ่ได้ได้ผิดกฎของ YouTube ต้องพูดว่ามารับชมเออคุณตาวิถีไทยก็สิไปรับชมอ่าคลิปวิดีโอของอ่าท่านผู้ชมที่มีที่มาติดตามคุณตาวิถีไทยคือกันเนาะอ่าและก็ให้แรงใจให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังทำยอดนะให้ได้ หนึ่งพัน ซับ เพื่อสิได้สร้างรายได้กับ YouTube เนาะอันนี้คุณตาวิถีไทยเป็นกำลังใจให้นะถ้ากดให้ได้ได้หลายอันนี้สิกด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 แต่ว่าหนึ่งคนแค่หนึ่งไลค์แค่นั้นเองเนาะคือหนึ่งคือหนึ่งการซับแค่นั้นเองกดให้ได้บ่หลายนะหนึ่งหนึ่งคนต่อหนึ่งซับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วคุณตาวิถีไทยก็สิพยายามคนที่เข้ามากดคอมเมนต์ให้คุณตาวิถีไทยอ่ากดรับชมคุณตาวิถีไทยสิพยายามไป อ่ากัดอ่ากลับไปนะเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าอันนี้ก็พูดถึงท้ายรายการการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน บางคน ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไป กดติดตามเออบ่แม่นกดติดตามให้กดไปรับชมให้กำลังใจอ่าเพื่อนก็บอกขอบคุณมากครับนี่เออเอาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะสำหรับพี่น้องที่กำลังทำยอดซับให้ได้ถึง หนึ่งพัน ซับอ่าและก็มียอดชมถึง สี่พัน ชั่วโมงนี่ถึงสิได้สร้างรายได้กับ YouTube ซึ่งตอนนี้คุณตาวิถีไทยก็ถึงยอดนั้นแล้วเนาะ กาย สี่พัน แหละนะชั่วโมงและก็มีผู้ติดตามถึงเกิน หนึ่งพัน คนแล้วนะตอนนี้ที่คุณตาวิถีไทยที่ อ่ามีคนมาติดตามก็กระย้อนท่านผู้ชมนี่แหละนะมาซอยกดรับชมให้คุณตาวิถีไทยก็เป็นพระคุณอย่างสูงแต่ถ้าคุณตาวิถีไทยเฮ็ดได้คุณตาวิถีไทยอยากสิส่งต้นไม้มงคลนี่ไปให้ทุกคนที่กด รับชมคุณตาวิถีไทยเด้อเออเอาเอาถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวสิส่งคนใดที่เป็นแฟนคลับของคุณตาวิถีไทยบ่อยๆนี่อ่าเอาเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยถ้ามีหลายๆนะส่งเข้าไปเออเอาแต่ค่าส่ง <laughs> ค่าต้นไม้บ่เอา <laughs> คุณตาวิถีไทยทำไมไม่ส่งทั้งข้าวฟรีและค่าต้นไม้ล่ะเพื่อนว่า <laughs> ซอยกันแน่เนาะท่านผู้ชมเออเอา พูดไปกันยาวไปเต็กสี่ฮอดสามสิบนาทีล่ะขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมุหุ่งเมื่อหน้านอนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ ต้นมะยมพันแคระพันด่าง ไม้มงคลครับท่านผู้ชม